นี่นี่นี่
ครับพี่น้องครับ ประโยชน์ในรอบถัดมาหนึ่งเฮาก็ได้ขายเห็นบ่สองเฮาก็ได้กินสามเฮาได้เลี้ยงงัวพี่น้องบาด หม่องอื่นบ่มีหญ้าเด้เพราะมันบ่มีน้ำเนาะ
แมน
หม่องนี้เฮาเอาน้ำเข้าเรื่อยๆมันก็มีหญ้าครับบาด
มีเทิงหญ้ามีเทิงมะเขือแดงจึงครึงอยู่พี่น้อง
นี่เห็นบ่บาด
นี่เป็นอาหารงัว ล่ามใส่ลักนั่นนั่นนั่นละ อืม
คักบ่คักบ่บาดนี้โอ้
แห้งแล้งเพิ่นก็ได้กินควบควบเสร็จแล้ว
เกลือ สัตว์เลี้ยงของเรา ก็มีความสุขแล้วพี่น้องบ้านเพราะว่าได้กินหญ้าด้วย
ไปแปลออกมาให้เบิดสุโต
จ้า
มา เห็นหญ้าว่ามันถือเลขระบาด
ไหนเป็นไหนบาน กินลงไปบาน
เขียวอึ้งตึงติ
อืม
เขียวอึ้งตึงมะเขือกระแดงจึ้งครึ่งดูพี่น้องกูด่า กูด่า เอากินเบิดมือ เนี่ย นึ่งปลานึ่งปลานึ่งปลาดุกจ้า นึ่งปลาดุกใส่ผัก กะหล่ำปีกับมะเขือจ้า ผักใส่ เรียบร้อย คั่วพริกตำแจ่วค่ะ หอมกระเทียมพริก หยวกพริกจินดาจ้า ตำแจ่วบักกอก
เอา
ห่วย
<laughs> มื้อนี้ก็เตรียมตัวเดินทางเข้ากรุงเทพครับพี่น้องครับ <coughs> ผู้ที่ได้ไปญี่ปุ่นนำกันก็คือมี ท่านประธานมียายแดงโอกัสโอแคนไอพุชโร กับนชชี่ครับเพราะว่าคู่ชมพู่นั่นเล่าล่าบ่ได้เนาะ
แม่น
เล่าล่าบ่ได้ก็เลยบ่ได้ไปครับพี่น้อง ก็เลยได้อยู่เลี้ยงมาลี่นะครับมาดูแล แก้วดูแลแหนมป่าตัวเฮานี่ล่ะพี่น้องครับ
ส่วนแม่ครัวหัวร้อนกะ ภารกิจหลายส่งแตะลูกไป
ครับ
ส่งแตะลูกไปก็เบิดหลายหมื่นอยู่
<laughs> เอาออกกัดออกแกนไปเป็นตัวแทนของแม่ครัวหัวร้อนครับพี่น้องครับ
แม่น แม่น
การดูแลทุกสิ่งอย่างก็มอบให้พันเตี้ยพี่น้อง เลี้ยงงัวให้เราเลี้ยงงัวทาครับ ดูแลน้ำในพื้นไฟอยู่ในไร่จิตภักดีนี่ละ มาแม่มาแม่ยายแดงกินหนึ่งปลาดุกบาทนี่โอ้ยพี่น้องครับ
แซ่บบ่
อืม
คักบ่
แจ่วมาแซ่บคักแต่แจ่วมา
อืมมันแต่แนวแซ่บๆเด้อคันข้อยเฮ็ด
อืมหนึ่งปลาก็แซ่บ พี่น้อง แจ่วยายแดงไหมแจ่วมะกอกไหม โคตรปู สุดยอดสุดยอดพี่น้อง ยายแดงแล้วบรรจงเฮ็ดคักอีหลีนี่เด้เผาบักพริกพุ่นน่ะแม่นบ่เผาพริกเผาหอม
แม่น
อืม มาเด้อมาเด้อกัดแกน
กัดแกนมาเร็วๆพาน้องมากินข้าว
อืม
มื้อนี้ก็แดดแจ่มใสคือเก่าล่ะพี่น้อง
อืม
กินข้าวแล้วก็เตรียมตัว
จ้า
หาอาบน้ำอาบใน
ครับผม มื้อนี้เข้ากรุงเทพครับพี่น้องครับ
แม่น หาเมียนสิ่งเมียนของเก็บ
ครับ
เมียนให้มันดี
จ้า
ฮะ พอหอมปากหอมคอ
ครับพี่น้องครับเจอกันคลิปต่อไปครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
จ้า